ขนมเทียนเข่งใบเตยไส้เค็มไม่ต้องห่อทำแบบง่ายๆ อยากรู้วิธีทำมันยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะใช้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือก ล้างให้สะอาดน้ำใส ได้แล้วจะใส่น้ำแช่ทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง ครบเวลาจะล้างน้ำทิ้ง 2-3 น้ำ และเทสะเด็ดน้ำพักไว้ ได้แล้วเอาใส่ลังถึง และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ 25 นาทีค่ะ พอถั่วนึ่งไว้ครบเวลาเอาลงพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมาจะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยหอมแดงซอย และจะเจียวให้หอมเหลืองเลย พอได้เหลืองตามที่ต้องการแล้วจะใส่กระเทียมสับลงไป และเจียวต่อให้กระเทียมเหลืองหอมอีกหน่อย ได้แล้วเอาถั่วที่นึ่งไว้เทใส่ลงไปเลยค่ะ และจะผัดผัดบีบีให้เข้ากันเลย พอได้ถั่วละเอียดดีแล้วจะปรุงรสด้วยเกลือป่น พริกไทยป่น และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผัดผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำสะอาด และน้ำใบเตยค่อยๆทยอยใส่ไปนิดหน่อยกันนะคะ และนวดๆให้เข้ากันเลย นวดๆจนแป้งจับก้อนน้ำตาลละลายหมดก็ใช้ได้เลยค่ะ ใส่น้ำใบเตยที่เหลือลงไป และจะนวดๆต่อให้แป้งคลายเลย พอแป้งคลายดีไม่เป็นเม็ดแป้งแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะมาปั้นไส้ขนมกันค่ะ โดยหยิบไส้ขนมประมาณก้อนละ 30 กรัม คลึงๆให้เป็นก้อนกลม ทำเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะใช้เป็นกระทงแห้ง5 กรัมแบบนี้ เช็ดทำความสะอาดและทาน้ำมันพืชให้ทั่วๆกระทงสักหน่อย เอาวางใส่ถ้วยอลูมิเนียม วางเรียงใส่ลังถึงไว้ และเอาไส้ขนมมาวางเลย ได้แล้วตักขนมมาหยอดใส่เลยค่ะ ใส่เต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ ได้แล้วจะจัดไส้ขนมให้อยู่กึ่งกลางถ้วยสักหน่อย และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางแรงนึ่งที่ 15 นาทีค่ะ ครบเวลาเอาลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลย ทั้งหมดของกวางจะได้ 16 ชิ้นเลยนะคะ สูตรนี้จะได้ตัวขนมแบบหอมอร่อยเหนียวนุ่มนานข้ามวัน ไส้อร่อยเข้มข้นเลยนะคะ น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออิโมจิรูปหัวใจสีเขียวคนละ1ดวงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ